ภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้าง เราจะไปกินที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหน ใครอยากรู้นะคะ พิกัดเด็ดๆปักหมุดไว้เลย แล้วก็ไปภูเก็ตด้วยกันเลยค่ะ วันนี้เราไปกับสายการบินแอร์เอเชียนะคะ เราออกเดินทางกันนะคะ เป็น flight เช้านะคะ ก็จะถึงภูเก็ตประมาณ เก้าโมงเช้าค่ะ เราก็มาลองติ่มซำเจ้าดังนะคะ ร้านจนเฮียงติ่มซำนะคะ อยู่คู่เมืองภูเก็ตมาประมาณ หนึ่งร้อย ปีเลยนะคะ ติ่มซำของเขานะคะ ก็จะมีหลากหลายมากนะคะ จริงๆเราตั้งใจจะกินของทอดมากเลย แต่ว่ามันเหลือน้อยมากเลย เหลือแค่แบบไม่กี่อย่างนะคะ อันนี้เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นติ่มซำทั่วไปนะคะ ของทอดก็คือเหลือแค่ปลาทอดกับซาลาเปาทอดนะคะ ที่เป็นไส้ไข่เค็มลาวานะคะ แล้วก็เมนูนี้นะคะ เป็นข้าวต้มปลาเก๋านะคะ สำหรับเราก็คืออร่อย แต่ว่าอาจจะติดจืดไปนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบรสจัดหรือว่ารสเค็มเนาะ เป็นเสร็จมื้อนี้นะคะ เราก็แบบว่าหมดไปประมาณ สามร้อย กว่าบาทได้ ไม่เคยเจอติ่มซำแบบนี้มาก่อนเนาะ สาขาหนึ่งกับสาขาสองนะคะ จะอยู่ในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ เหมือนร้านเขาน่าจะเปิดไม่เกิน สิบเอ็ดโมงนะคะ ลองหาข้อมูลในเพจได้เนาะ ถ้าใครจะไปก็ไปเช้าหน่อยละกันนะคะ จากนั้นนะคะ กินอิ่มแล้วเราก็แวะมาที่หาดกะตะนะคะ วันนั้นที่เราไปนะคะ เป็นช่วงมรสุมฟ้าค่อนข้างครึ้มนะคะ จากที่ถามข้อมูลกับคนแถวนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าอ่าปกติน้ำจะใสนะคะ ถ้าเป็นช่วง high season เนอะ ถ้าใครแบบอยากไปทำกิจกรรม หรือว่าไปท้องฟ้าสวยๆนะคะ ก็อาจจะหลีกเลี่ยงหน้านี้นะคะสำหรับเราก็คือต่างชาติค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ที่หาดกะตะมี spot ต่อไปนะคะ ก็คือเราไม่ได้วางแผนกันมาก่อน เห็นใครไปเราก็ไปตาม อันนี้ไม่เกินจริง เราก็มาที่พุทธอุทยานยอดเขานาคเกิดนะคะ ที่มีพระองค์ใหญ่มากนะคะ ก็คือพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคีรีที่หรือเรียกว่าพระใหญ่นะคะ ก็จะเป็นส่วนมากก็คือคนที่มาจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็ต้องอาจจะต้องแต่งตัวเรียบร้อยหน่อยนะคะ ซึ่งตรงที่วัดเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีจุดชมวิวเยอะมากนะคะ เรียกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ จริงๆถ้าอากาศดีนะจะสวยนะคะ ก็ถ้าใครแวะไปเที่ยวภูเก็ตก็แวะไปกันได้ค่ะ เราก็มาต่อที่หาดกะรนนะคะ จะมีองค์พญานาคราชหาดกะรนด้วยนะคะ วันที่ไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีใครเล่นน้ำเท่าไหร่ไม่เหมือนหาดกะตะก่อนหน้านี้นะคะ ก็ฟ้าครึ้มมากเลยวันที่ไปนะคะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ที่เราได้ ออกจากหาดกะรนนะคะ เราก็มาที่พักของเราชื่อน้ำมาคารีสอร์ทนะคะ อยู่ที่หาดกำมะลา รีสอร์ทนะคะ ค่อนข้างสวยมากๆ แบบประทับใจมาก เราจองมาในราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเอง แต่ว่าไม่รวมอาหารเช้าเนอะ ห้องนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นเตียง มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ สำหรับราคานี้นี่คือว่าคุ้มมากเลยนะ แล้วเขาก็บริการดีมากนะคะ มี welcome drink ด้วย แล้วก็มี facility ต่างๆ สามารถเข้าใช้ได้เลยนะคะ มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำที่มองเห็นวิว มีจุดชมวิวให้ถ่ายกับตัวหาดเลยนะคะ ถ้าใครมองหาที่พักแถวหาดกำมะลานะคะ ก็แวะไปที่น้ำมะคารีสอร์ทได้นะคะ อาจจะอยู่ลึกหน่อยแต่ว่าสวยมากเลยนะคะ รีสอร์ทดีมาก ต่อไปนะคะเราก็มาที่แหลมพรหมเทพกันนะคะก็เป็นจุดชมวิวยอดฮิตเขาทำดีมากเลยนะคะเหมือนเป็นสวนสาธารณะย่อมๆนะคะที่เห็นวิวสวยๆด้วยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเลยนะคะก็สามารถแวะมาถ่ายรูปความสวยงามของแหลมพรหมเทพได้นะคะจริงๆอ่ะเราเห็นใน TikTok เยอะมากว่าอุ้ยคนแบบถ่ายวิวสวยมากสรุปก็คือจุดชมวิวกังหันลมที่คนชอบไปนั่งแบบชมวิวกันนะซึ่งวันที่เราไปอากาศไม่ดีแต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะคะไปแบบว่าสวยไปอีกแบบนึงใครอยากจะมานั่งชมวิวสวยๆดูพระอาทิตย์ตกนะคะมานั่งเล่นกับเพื่อนกับแฟนนะคะก็แวะมาตรงนี้ได้นะคะขับรถขึ้นมาอาจจะไม่ยากแต่ว่าที่ถ้าคนเยอะก็จะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะคะ ได้เวลาไปหาอะไรรับประทานกันนะคะจุดมุ่งหมายของทริปนี้นะคะเราอยากรับประทานอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตเนอะที่แบบไม่ได้มีขายในกรุงเทพอะค่ะเราก็เลยเจอร้านนี้นะคะร้านชื่อว่าโอต้าวจี้เปียร้านนี้เขาก็จะเปิดมาร้อยปีแล้วเหมือนกันนะคะ โอเต้าคืออะไรนะเป็นอาหารพื้นเมืองของคนภูเก็ตเอ้ยเหมือนหอยทอดหรือเปล่าเขาจะใส่เผือกนะคะแล้วก็จะใส่กากหมูมีความกลมกล่อมมากเลยจะมีความเผ็ดๆนิดหน่อยถ้าคนไม่ทานเผ็ดก็แจ้งเขาได้นะคะว่าไม่เผ็ดเราสั่งหมี่หุ้นมาด้วยนะคะก็จะรสชาติคล้ายๆผัดซีอิ๊วแต่อ่อนกว่าแล้วก็เสิร์ฟมากับซุปกระดูกหมูอร่อยมากเลยประทับใจมากแล้วก็ราคาดีงามมากๆด้วยนะคะเราสองคนกินหมดไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทเองค่ะ ร้านต่อไปเราก็มาที่ร้านอากูข้าวต้มแห้งเขาก็จะขายเป็นข้าวต้มแห้งแล้วก็มาม่าหมูสับนะคะคือตอนที่ได้มาไม่ได้คาดหวังอะไรเลยทุกคนแต่ว่าพอกินเข้าไปคืออร่อยมากอยากรู้มากเลยว่าเขาหมักหมูสับยังไงนะคะรสพริกไทยดำอ่ะมันถึงเครื่องมากแล้วก็มันทำให้ตัวแบบมาม่าอร่อยมากคือแล้วข้าวต้มแห้งอะค่ะเข้มข้นมากสำหรับคนชอบรสจัดๆนะคะน่าจะชอบแวะไปตามกันได้ที่อากูข้าวต้มแห้งค่ะอันนี้คือแบบแนะนำมากๆเลยอร่อยแล้วก็แบบราคาแบบเป็นมิตรมากๆค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานกันต่อนะคะก็ครั้งแรกที่ได้ลองกินโอเอ๋วนะคะตอนแรกก็ไม่รู้จะไปกินที่ไหนดีแต่ว่าเราขับไปขับมาเห็นคนแบบจอดรถแวะซื้อของคุณลุงกันเยอะมากเลยเราก็เลยแบบโอเคลองแวะดูบ้างนะคะมองจากรูปก็เหมือนแบบน้ำแข็งใสหรือคล้ายน้ำแข็งใสอยู่นะคะแต่ว่าคุณลุงเขาจะใส่ตัวโอเอ๋วที่เป็นวุ้นใสๆแล้วก็จะมีเฉาก๊วยแล้วก็ถั่วแดงถ้วยละสามสิบบาทนะคะอร่อยมากมีกลิ่นแบบเหมือนมะลิมะลิอยู่อะที่แบบไม่เคยกินมาก่อนนะคะ เช้าวันที่สองนะคะก็คือเราภาวนาให้ไม่มีฝน แต่ว่ามันก็แบบดำอยู่ดีนะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่าโอ้ my god มาช่วง low season ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็ออกจากโรงแรมมานะคะเพราะว่าเราไม่ได้รวมอาหารเช้านะคะผ่านหาดป่าตองนะคะจริงๆมองไปแทบไม่เห็นคนไทยเลยมีแต่แบบต่างชาตินะคะแล้วมีแดดออกนะคะรู้สึกว่าสะอาดตั้งแต่ไปมาหาดป่าตองสะอาดที่สุดนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะคะมาเดินเล่นมานอนอาบแดดเยอะเลยนะคะก็ใครอยากมาถ่ายรูปกับทะเลนะคะก็แวะมาที่หาดป่าตองได้ ออกจากหาดป่าตองนะคะแล้วก็แวะมาร้านน้ำย้อยนะคะซึ่งเป็นการันตีดีกรีมิชลินนะคะร้านอาหารยอดนิยมประจำเมืองภูเก็ตเราสั่งมาประมาณ สี่ถึงห้า อย่างนะคะก็จะมีแบบหมูผัดกะปิน้ำพริกกุ้งเสียบหมูฮองนะคะแล้วก็มีแกงน้ำยาปูอย่างหมูฮองไม่เคยกินหมูฮองมาก่อนค่ะหมูฮองก็จะแบบคล้ายๆพะโล้แห้งแต่ว่ารสชาติเขาคือแบบอร่อยมากกลมกล่อมสุดๆนะคะน้ำพริกกุ้งเสียบก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะส่วนตัวนะคะชอบหมูฮองมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ขับรถกลับเข้ามาในเมืองอีกแล้วมาร้านดังที่ใครหลายๆคนมาภูเก็ตก็ต้องเคยกินก็จะเป็นร้านภูเก็ตทีนะคะร้าน toast ชื่อดังประจำเมืองภูเก็ตเนาะเขาก็จะมีเมนู toast เยอะมากนะคะซึ่งจริงๆร้านเขาว่าไม่ได้ขาย toast อย่างเดียวนะร้านเขาก็จะขายเครื่องดื่มกับอาหารคาวด้วยนะคะวันนี้เราสั่งกันมาเป็นเมนู original นะคะซึ่งก็คือ toast คาราเมลก็คืออร่อยมากเราด้วยความที่สั่งเมนูเดียวด้วยแหละก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าหวานเลี่ยนขนาดนั้นก็ต้องมาชิมนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะคะ อันนี้เราก็มาลองขนมอาโป้งนะคะร้านนี้จะอยู่ตรงโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะเป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะเหมือนเขาจะเอาแป้งมาวนๆในกระทะนะคะแล้วก็เขาจะม้วนออกมาเป็นกลมๆก็จะมองว่าคล้ายๆโตเกียวเหมือนกันนะแต่ว่ารสชาติอะค่ะก็คือพอกัดไปอะกรอบแล้วพอมาถึงตรงกลางมันจะนิ่มๆนะคะก็คือเป็นขนมของภูเก็ตเขาถ้าใครไปก็ต้องไปแวะชิมนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปกันที่ร้านกาแฟเรเมดี้นะคะร้านจะอยู่แถวอำเภอฉลองนะคะก็คือจะเลยไปไกลนิดนึงแล้วก็ร้านอาจจะแบบลึกนิดนึงนะคะแต่ว่าอันนี้มีพี่ที่รู้จักแนะนำมานะคะร้านน่ารักนะคะแล้วก็แบบว่ามีน้องแมวด้วยนะใครที่แบบอยากกินกาแฟที่ให้ความสดชื่นอ่ะคือเราแนะนำมาที่นี่เลยนะคะ spot ต่อไปนะคะเราก็มากันที่หาดยะนุ้ยนะคะตอนที่เราไปมันค่อนข้างต่างจากเห็นในรูปพอสมควรเพราะว่าปกติเหมือนหาดนี้เห็นหลายคนบอกว่าเขาจะทำ activity กันแล้วแต่วันที่เราไปน้ำค่อนข้างขึ้นสูงนะคะแต่ว่าก็ยังมีความสวยงามอยู่นะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยนะเป็นหาดเล็กๆนะคะแวะมาตรงหาดยะนุ้ยได้นะคะ ที่พักคืนที่สองของเรานะคะเราพักที่พันวาบุรีบีชรีสอร์ทนะคะเป็นโรงแรมชื่อดังนะคะแต่ว่าเราเข้าไปไม่เจอคนไทยเลยอะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากเป็นโรงแรมยอดฮิตเนอะก็เลยเขาจากที่คุยกับพนักงานนะคะก็เต็มทุกห้องก็อาจจะต้องสำรองจองล่วงหน้านิดนึงอันนี้ในห้องพักนะคะเรียกว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มมากเลยอะรู้สึกว่าห้องนึงอะแบ่งสัดส่วนได้แบบน่ารักดีนะคะอันนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะแล้วก็เครื่องดื่มในตู้เย็นก็สามารถรับประทานได้หมดเลยนะคะอันนี้เขาก็จะมีฟิตเนสนะคะมีห้องสำหรับเด็กๆแล้วก็จะมีห้องซาวน่าให้ใช้บริการฟรีนะคะสำหรับทุกคนที่เข้าพักนะคะสระน้ำเขาก็จะมีสองสระนะคะก็มีสระด้านบนแล้วก็จะมีสระด้านล่างมองจากข้างบนก็คือสวยมากเลยนะคะพันวาบุรีบีชรีสอร์ทนะคะก็จะอยู่ติดหาดอ่าวยนนะคะคนไม่ค่อยเยอะค่ะถ้าใครแบบว่าอยากได้ความสงบไม่ได้แบบคนพลุกพล่านมากก็มาพักแถวอ่าวยนได้ค่ะ ในส่วนของอ่าวยนนะคะก็จะใกล้ๆแหลมพันวานะคะซึ่งในจุดนี้นะคะก็จะมีรีสอร์ทค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะก็จะมาขายของค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งหลายคนนะคะก็มาซื้ออาหารมารับประทานตรงนี้ได้นะคะนี่ค่ะและมีน้องแมวด้วยขายของเองนะคะ มื้อเย็นนะคะเรากลับเข้ามาในเมืองอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราอยากเก็บหลายร้านเรามากันที่ข้าวต้มเขารังนะคะซึ่งเขาก็จะแบบมีเมนูหนึ่งประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะคะมองว่าเออราคาไม่แพงนะแล้วก็ค่อนข้างอร่อยนะคะหมูสับผัดน้ำเลียบอร่อยมากเลยค่ะ เราก็มาต่อของหวานกันที่ร้านหนึ่งนมนัวนะคะเพราะว่าที่บรรทัดทองแถวยาวมากนะคะเราก็เลยมารับประทานอ่ะที่นี่กันนะคะก็สั่งมาเป็นเซตกลางหนึ่งอันสามซอสนะคะซอสไข่เค็มซอสสังขยาแล้วก็ซอสสังขยาไข่รสชาตินะคะเขาก็จะเป็นแบบโชกุปังขนมปังปิ้งอะค่ะซึ่งก็มองว่าอร่อยดีนะกินได้เพลินๆตัวนม Slurpee นะคะแล้วสั่งนม Slurpee กับชาไทย Slurpee มาด้วยก็มองว่าเอออร่อยดีนัวๆกินได้แบบเรื่อยๆแป๊บเดียวหมดใครอยู่กรุงเทพนะคะก็ไปกินที่บรรทัดทองได้แต่ถ้าแบบคิวเยอะแล้วแวะไปภูเก็ตก็ไปกินที่ภูเก็ตค่ะ กลับมาจากทานอาหารนะคะเราก็มาเล่นน้ำในโรงแรมนะคะเพราะว่าคนน้อยลงแล้วก็เรือว่างสักทีนะคะเล็งแล้วเล็งอีกเรือไม่ว่างสักทีทุกคนนะคะก็สนุกแบบจอยๆดีนะคะตอนคืนก็สวยมากทุกคนสวยไม่แพ้ตอนกลางวันเลยนะคะ ออกจากโรงแรมประมาณสิบโมงนะคะเราก็มารับประทานอาหารเช้ากันนะคะที่ขนมจีนสะพานหินนะคะซึ่งก็จะเป็นร้านขนมจีนนะคะเขาจะมีทั้งน้ำยาน้ำยาป่าแกงไตปลาเขียวหวานนะคะแล้วก็จะมีไก่ทอดด้วยซึ่งไก่ทอดชิ้นละสามสิบห้าเองทุกคนคนคือชิ้นใหญ่มากแล้วก็กรอบอร่อยมากนะคะตอนนี้เขาก็จะมีเครื่องเคียงให้นะคะมีหลายผักมากนะคะซึ่งเราก็กินไม่ครบทุกผักอะทุกคนแล้วก็จะมีตัวห่อหมกด้วยนะคะใครแบบชอบขนมจีนเนี่ยคือต้องไปตำมาก อันนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่สุชาติไอติมทอดนะคะแถวสามกองค่ะเราก็สั่งเป็นสองเมนูนะคะก็เป็นไอติมไข่แข็งนะคะแล้วก็โรยด้วยแบบขนมปังของเขาซึ่งตัวแบบขนมปังเขาว่าอร่อยแล้วก็ไอติมไข่แข็งเขาว่าไม่คาวเลยส่วนไอติมทอดก็คือแบบฉ่ำมากนะคะแบบกรอบนะคะเมนูเยอะมากนะคะไม่ได้มีแค่ไอติมทอด ต่อไปนะคะจริงๆอ่ะทุกคนเราอยากมาดำน้ำมากแต่ว่าอากาศมันไม่ค่อยเป็นใจนะคะเราก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะเราก็มาที่อควาเรียภูเก็ตนะซึ่งจริงๆอ่ะก็แอบมองว่าโอเคราคามันแอบสูงนิดนึงนะในความคิดเรานะถ้าเทียบกับที่ไปแบบตามแบบที่อื่นที่แบบชลบุรีอะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าไปข้างในอ่ะทุกคนคือใหม่มากแล้วก็มี activity ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแบบอย่างเช่นเราไปยืนดูเพนกวินแต่ที่ชอบมากๆคือแบบไปนั่งดูน้องปลากระเบนนะคือให้นั่งดูทั้งวันยังได้เลยอะเพราะว่าน้องก็ entertain กันดีมากนะคะส่วนตัวประทับใจน้องกระเบนแบบมากๆมากๆคือไปนั่งดูน้องแบบว่ายน้ำโชว์เราไม่รู้กี่รอบอะกิจกรรมให้ดูเยอะมากเลยนะตอนแรกว่าจะอยู่แบบแป๊บเดียวเออเดี๋ยวไปแล้วเพราะว่ารู้สึกดูดูทั่วแล้วใช่ปะแต่พอเราก็ดูเขาแบบทำกิจกรรมอะไปมาก็อยู่แบบสองสามชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเป็นรอบการแสดงนะทุกคนมีแบบโชว์ให้อาหารน้องแล้วก็โชว์นางเงือกนะโชว์ตอนแรกที่คิดว่าบัตรแอบสูงแต่เราก็เออบัตรมันก็คุ้มนะทุกคนยิ่งดูนางเงือกโชว์นางเงือกเนี่ยก็แบบเออดูเพลินมากนะคะมันคือไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กๆนะผู้ใหญ่ก็แบบเข้าไปดูได้ เราก็มาแวะกันที่หมี่ต้นโพนะคะตัวที่เป็นหมี่เหลืองๆอะค่ะหมี่ฮกเกี้ยนซึ่งเรายังไม่ได้กินกันเลยวันที่สามแล้วนะคะเขาก็จะมีแบบน้ำแบบแห้งแล้วเราก็สั่งเหมือนตัวห่อหมกมาด้วยนะคะรสชาตินะคะครั้งแรกที่กินอ่ะอร่อยนะทุกคนส่วนแบบน้ำก็อาจจะจืดกว่าหน่อยนะคะถ้าเราแบบแห้งค่อนข้างเข้มข้นกว่า กลับมาที่ตัวเมืองนะคะตรงสี่แยกธนาคารชาร์เตอร์นะคะเราไปเดือน Pride Month พอดีก็จะมีน้องหมีใส่ลุงนะคะมายืนทักทายนะคะถนนเขาก็จะเป็นแบบสีรุ้งหมดเลยนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากเดินถ่ายรูปกันเยอะมากใครยังไปในเดือนมิถุนายนอยู่นะคะก็แวะไปเยี่ยมชมน้องหมีได้ค่ะ ตอนเย็นนะคะเราก็แวะมาที่หาดในหาดเป็นหาดที่แทบไม่มีคนไทยอีกแล้วทุกคนคือมีแต่แบบต่างชาติส่วนตัวชอบหาดนี้มากๆรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาหรือแบบเขามีแบบเล่นกีฬากันพาน้องหมามาเดินกันแล้วก็ก็พระอาทิตย์ตกสวยมากๆอันนี้ขนาดฟ้าไม่เปิดนะทุกคนถ้าฟ้าเปิดก็คือสวยกว่านี้ใครแบบอยากได้ energy แบบโอ๊ยใส่ฝ่อแบบไม่มีคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาที่หาดในหาดได้นะคะ สำหรับมื้อเย็นนะคะเราไปฝากท้องที่โจ๊กสมุยนะคะเหมือนเขาจะเปิดแบบห้าโมงเย็นถึงสิบโมงเช้าของอีกวันหนึ่งอ่ะอันนี้เราก็สั่งเป็นมาม่ากับโจ๊กมานะคะแล้วก็ปาท่องโก๋นะคะอร่อยราคาถูกนะคะ กินข้าวก็ต้องกินหวานตาม step เดิมนะคะก็ไปแล้วทางที่ร้านหวานละมุนนะทุกคนคือคนเยอะมากแบบคนเยอะจริงๆแล้วเขามีเมนูของหวานแบบเยอะมากๆเลยเราก็สั่งมาเป็นตัวโอเอ๋วมีโกหมอยนะคะแล้วก็บัวลอยตัวมีโกหมอยก็จะมีความแบบเหมือนข้าวเหนียวดำแหละทุกคนอร่อยตามมาตรฐานนะคะ คืนสุดท้ายนะคะเรามานอนกันที่ตัวโฮสเทลในเมืองนะคะชื่อว่า Hostel Our No Man นะคะเขาน่าจะเอาตึกเก่าอะค่ะมา renovate เป็นโฮสเทลอะทุกคนคือราคาเขาอะเราจองไปได้ประมาณพันนิดๆตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะแต่ว่าพอไปคือน่ารักเลยอาจจะไม่มีลิฟต์จริงๆอะเขามีทั้งแบบโฮสเทลแล้วก็แบบเป็นห้องแยกซึ่งเรานอนเป็นห้องแยกนะคะก็จะเป็นห้อง king room ทุกอย่าง facility เหมือนโรงแรมหมดเลยนะคะแล้วก็ห้องค่อนข้างใหม่ใครแบบอยากหาที่พักในตัวเมืองนะคะราคาแบบไม่แพงก็แนะนำที่นี่เลยนะคะค่อนข้างใกล้ตัวเมืองมากๆเลยค่ะตอนเช้านะคะเราก็ check out ตั้งแต่เช้าเลยคือเป็นวิธีคืนคีย์การ์ดเขาเขาก็จะให้เป็นแบบอาหารเช้าไว้ซึ่งก็เป็นเป็นขนมจีบซาลาเปาอะไรพวกนี้ค่ะ ตอนเช้านะคะมื้อเช้าทุกคนคือเราออกมาแบบเจ็ดโมงกว่ามาที่บุญรัตติ่มซำโอ้โหคือแบบต่อคิวขนาดรีบออกแล้วแต่แบบคนภูเก็ตตื่นเช้ามากเมนูค่อนข้างเยอะนะคะเราสั่งมาหลายเมนูอยู่ที่ถูกใจอะคือขนมจีบกุ้งอะอร่อยมากเนื้อแน่นมากคือไม่เคยกินอร่อยแบบขนาดนี้แต่ความประทับใจของที่เนี่ยคือทุกคนเนี่ยค่ะเขาก็จะเดินแบบอันไหนแบบนึ่งเสร็จใหม่เขาก็จะเดินแบบอ่าเอาไหมคะเอาไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเอาค่ะเขาก็จะเดินมาให้ถึงโต๊ะเลยอันนี้นะคะเราก็สั่งปากุเตมาด้วยนะคะเนื้อมันเปื่อยมากอร่อยมากถ้าอยากกินติ่มซำอร่อยอร่อยที่ภูเก็ตอ่ะก็จะต้องตื่นเช้าหน่อยนะเพราะว่าแบบสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงเขาก็จะปิดกันแล้วนะคะ เราก็ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวต่อนะคะ อันนี้เราก็มาที่อาโปแม่สุนีซึ่งจริงๆอ่ะเรามาก่อนอันนี้แล้วแต่ว่าเขาหมดเขาขายดีมากอ่ะอุ้ยแกมันอร่อยแบบอร่อยมากแบบอาโปแม่สุนีคืออร่อยแบบอร่อยมากกินร้อนๆอร่อยที่สุดค่ะร้านเขาได้มิชลินสมควรที่ได้มิชลินมากๆนะคะแล้วคือถ้าอยากกินอีกทีก็ไม่รู้ทำไงแล้วทุกคนเพราะว่าอยู่ภูเก็ต อาหารเช้าอีกแล้วนะคะเพราะอันนี้นะเพื่อนแนะนำมาก็จะเป็นโรตีแถวน้ำนะคะเราสั่งเป็นเหมือนโรตีแล้วก็ไข่ดาวแล้วก็แกงเนื้อนะคะคือเป็นรสชาติที่หอมกลิ่นเตาถ่านเพราะเขาใช้เตาถ่านแล้วก็กินกับไข่ดาวซึ่งก็ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนนะคะแต่พอกินแล้วก็โอเคก็กินได้อะก็เหมือนแบบก็ค่อนข้างแปลกใหม่ค่ะอร่อยชาเย็นที่นี่ทุกที่อะคือเขาจะแบบเป็นแบบชาใต้เข้มๆนิดนึง แผนวันที่สี่เนี่ยคนซึ่งวันเนี้ยก็คือแบบเออก็ไปให้สุดไม่รู้จะเที่ยวไหนในภูเก็ตแล้วก็เลยแผนไปพังงาด้วยนะคะค่ะเราแวะอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะคะเพื่อมาปั๊มตาสมุดอุทยานนะคะพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากนะคะพี่ๆเขาแบบตั้งใจแบบประทับตาแล้วแบบเซ็นมากๆนะคะประทับใจมากในจุดเนี้ยจะไม่ค่อยมีคนเลยนะคะเพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาติแต่ว่าก็สงบไปอีกแบบนึงหาดแบบค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ขับรถไปพังงากันค่ะ พังงาก็จะอยู่ติดกับภูเก็ตเลยนะคะ ขับผ่านสะพานตรงนี้ไปค่ะ ก็จะเป็นสะพานสารสินนะคะ เป็นจุดเชื่อมภูเก็ตกับพังงาค่ะ มันรถไม่ติดแล้วอะทุกคน มันแล้วก็เป็นช่วงเช้าด้วยก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ จุดมุ่งหมายที่เรามาพังงาในวันนี้นะคะ เราก็จะมาล่องแพกับสุทินกรุ๊ปนะคะ ล่องแพไม้ไผ่วังเคียงคู่นะทุกคน อันนี้คนละสองร้อยห้าสิบบาท เราก็ทักมาจองกับเขาในเพจก่อนนะ เขาก็จะพาเราแบบขึ้นรถไปส่งจุดต้นน้ำอะทุกคนที่จะขึ้นแพค่ะ พี่ๆเขาบริการกันดีมากเลย ที่เขาทอแพให้ แล้วเราก็นั่งนั่งเฉยๆได้เลยทุกคน ซึ่งเราไปมันก็น้ำไม่แรงมาก แล้วก็ไม่ลึกมาก แต่ทุกคนน้ำเย็นแล้วก็น้ำใสมากนะคะ นั่งไปเรื่อยๆนะคะ ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร ซึ่งตอนที่เราไปประมาณสามสิบกว่านาทีสี่สิบนาทีอะก็ถึง แต่ถ้าสมมติว่าหน้าฝนนะคะ พี่เขาบอกว่าเออน้ำมันไหลแรงอ่ะอาจจะยี่สิบห้านาทีเองนะคะ ตอนที่ผ่านไปอะค่ะ มันก็จะเห็นแบบมีงูมีคางคกมีอะไรพวกนี้ค่ะ มีสัตว์แล้วแต่ว่าน้องจะออกมาไหมอะไรอย่างนี้ แต่ตอนที่เราไปคือไม่มีคนเลยทุกคน <laughs> เหมือนแบบได้ซื้อ private tour เลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ใครแบบสนใจแบบไปลองล่องแพแบบตามธรรมชาติอะก็ลองไปได้เลยนะ แต่ถ้าแบบอยากได้ adventure ก็อาจจะต้องไปหน้าฝนค่ะ อันนี้นะคะเราก็แวะมาที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักนะคะ จริงๆทุกคนเราเวลาเราก็ชั้นชิดมากนะคะ แต่ว่าอยากมาแต้มสมุดอุทยานทุกคนเราก็เลยแวะมาแป๊บหนึ่งนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะคะ ตรงนี้คือเงียบมากเลยทุกคน คือแบบว่าเราเข้ามาไม่เจอใครเลยนะคะ แต่ว่าคุยกับพี่พี่เจ้าหน้าที่อ่ะน่ารักมาก เราแบบถามข้อมูลเขานิดหน่อย เขาบอกว่ามันมีเต่าด้วย แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเต่าอ่ะแบบเข้าสู่ช่วงอนุบาลอ่ะ ก็คือไม่ได้พาออกมา ก็เลยแบบไม่ได้ดูเต่านะทุกคน ตรงเนี้ยค่ะมันเป็นแอ่งกระทะนะคะ อาจจะเล่นน้ำไม่ได้ เราก็เดินไปดูหาดอย่างเดียว อันนี้นะคะเราก็ไปอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดยอดฮิตของพังงานะคะ อันนี้เราก็มาที่เสม็ดนางชีนะคะ เราพอไปเขาก็จะมีที่ให้จอดรถใช่ไหมคะ เราต้องขึ้นรถมากับเขา ซึ่งทางมันแบบโหดมากทุกคนไปกลับคนละเก้าสิบบาท เขาก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะคะ คือสวยมากอะทุกคนเหมือนภาพวาดนะคะ หลายคนน่าจะเคยไปตรงจุดนี้ของพังงามาเรียบร้อยแล้ว ออกจากตัวเสม็ดนางชีนะคะ อันนี้เราก็จะกลับสนามบินภูเก็ตนะคะ ก็เลยกดหาไปว่าร้านแบบใกล้สนามบินภูเก็ตแค่นั้นเองนะคะ เราก็เลยมาเจอที่นี่ ก็ชื่อร้านชื่อว่ากินตาภูเก็ต คือคือเป็นร้านเล็กๆแบบลืมๆนิดนึงอะทุกคน เป็นร้านเหมือนอาหารตามสั่งแล้วมีอาหารพื้นเมืองมีขนมหวาน ซึ่งอันเนี้ยค่ะเขาก็จะมีตัวแบบสปาเท้าอะทุกคน คือนั่งกินไปแล้วก็สปาเท้า ซึ่งแบบน้องปลาแบบต่อโหดมาก กินไปสปาไปแต่แบบคือลงนานไม่ได้เพราะจักจี้ อันเนี้ยค่ะเราก็สั่งเป็นแบบข้าวกะเพราปกติเลย ซึ่งแบบทุกจานหกสิบบาทแล้วก็อร่อยมาก เราก็สั่งหมี่ฮกเกี้ยนมาด้วยนะคะ คือจริงๆอร่อยแบบพอๆกับร้านดังในภูเก็ตอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็เราก็สั่งมาเป็นของหวานนะคะ เขาก็จะมีให้จับคู่ มีแบบมีลูกเล่นน่ะทุกคน มีคู่ทับทิมกรอบ มีคู่เฉาก๊วย มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ ซึ่งหลายอย่างของร้านเขาอะเป็น homemade คือจริงๆอะแนะนำมากเพราะพี่เจ้าของร้านเขาน่ารักมากแบบน่ารักมากนะ ใครแบบว่าลงสนามบินภูเก็ตหรือก่อนกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหิวเอาแวะที่นี่ได้เลยนะ เพราะว่าอยู่ห่างสนามบินไม่กี่นาทีเอง สุดท้ายนะคะ ก่อนเครื่องขึ้นแล้วก็แวะมาหาดไม้ขาวนะคะ สวยมากคือแบบคนไม่ได้เยอะด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นแบบ sunset สุดท้ายในภูเก็ตนะคะ สวยมากท้องฟ้าพาสเทลสุดๆ ก็จบทริปภูเก็ตของเรานะคะ ใครมีสถานที่แนะนำค่ะคราวหน้าเราจะไม่พลาดแน่นอนนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ใครมีข้อติชมอะไรก็ฝากได้นะคะ ครั้งหน้าไปดิไปดิ Gogo จะไปที่ไหนกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ